ที่เก่าเวลาเดิม เก็บผักเก็บหญ้ากินเหมือนเดิม คักบ่เจ้าว่า ลำเค็ญคักเดะ ยุคนี้ เป็นกลียุคเนาะ <laughs> ยุครัฐบาลบ่เป็นก้าว เอ้า พวกหาต่อไปต่อเฮา อ้าว นี่แหละ ไปเก็บมาเมื่อกี้ เราจะครอสกับปลากระป๋อง กับอันนี้ โอเค อ้าว หลังจากที่เราเอาไปผสมกันแล้วนะฮะ เราก็จะได้ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองสูตรนี้อยู่ เป็นการทดลองสูตรนะฮะ ปลากระป๋องเจอกับผักกระเฉด มันจะเป็นรสชาติยังไง อ้าว เดี๋ยว ลองเขี่ยๆดูก่อน ข้าวร้อนๆเลย โอ้ย มันสิสูตรแซ่บแต่ปลากระป๋องบ่บุ รสชาติก็แปลกๆดี ที่จริงถ้าได้หมูกรอบหรือหมูสามชั้นจะดีกว่านี้อยู่ โอเค พอกินได้ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> อ้าว โอเคนะฮะ อันนี้คือเราผสมมาแล้วนะฮะ สูตรนี้ <laughs> มันก็ถือว่าเป็นการทดลองสูตรนะฮะ ว่าจะเข้ากันไหม ลองทำไฟไม่แดงนะฮะ ผักริมคลองริมรั้ว มาทำอาหารง่ายๆสไตล์แบบเราทำเอง ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ว่าคนอาจไม่ชอบ ก็มันแบบ หมูกรอบๆอะไรเงี้ย มันแซ่บมากนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ริมคลองในยุคของโควิดระบาดโอเคแค่นี้แหละบายบาย